สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ช่องที่คุณต้องร้องว่าทำไมไม่พากเอง 5555 ขอบคุณสำหรับการรับชมเชิญรับชมได้เลยครับ ผนึกเทพบัลลังก์ราชัน ตอนที่ 8 อาจารย์ลึกลับ 4 เผ่าพันธุ์ปีศาจได้ทำการสังหารเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเราไปกว่าหมื่นคน ทำให้พื้นดินเต็มไปด้วยเลือดของพวกเขาเหล่านั้นในช่วงกว่า 3,000 ปีที่ผ่านมา พวกเราเหล่าสมาชิกแห่งวิหารศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 6 ไม่เคยลืมเลือนวีรกรรมของพวกเขาเหล่านั้นที่เสียสละโดยพยายามทำทุกวิธีทางที่จะให้มวลหมู่มนุษยชาติอยู่รอดปลอดภัยให้จงได้ โดยมีความเชื่อว่าในวันหนึ่งพวกเราทั้งหมดจะสามารถต่อสู้เพื่อชิงแผ่นดินที่เสียไปคืนและจะมีชัยชนะเหนือเหล่าอสูรร้าย พวกเราทั้งหมดจะต้องทำงานอย่างหนักจวบจนลมหายใจสุดท้ายของพวกเรา หลงเฮ่าเฉิน เจ้าจะต้องจำให้ขึ้นใจของเจ้าเผ่าพันธุ์ปีศาจพวกนั้นคือศัตรูพวกเราทั้งหมดต้องตั้งปฏิญาณอันแรงกล้าในการกำจัดพวกปีศาจ เสียงชิงยู่เปี่ยมไปด้วยพลังและแม้แต่หลงเฮ่าเฉินที่อายุเพียง9 ปีก็ยังสามารถรับรู้ได้ถึงอิทธิพลจากคำพูดของเขาและทำให้เลือดของเขาสูบฉีดด้วยความตื่นเต้น เผ่าพันธุ์ปีศาจพวกนั้นคือศัตรู พวกเราทั้งหมดต้องตั้งปฏิญาณอันแรงกล้าในการกำจัดพวกปีศาจหลงเฮ่าเฉินกล่าวทบทวนตามคำพูดของชิงยู่และตั้งปฏิญาณขึ้นในใจ ชิงยู่พยักหน้าพวกเราจะต้องทุ่มเทความพยายามในการขับไล่พวกปีศาจออกไปจากแผ่นดินของเรากอบกู้ดินแดนที่สูญเสียไปกลับคืนและปกป้องคนที่สำคัญในชีวิตของเรา จงถามตัวเจ้าเองว่าถ้าวันหนึ่งพวกเราไม่สามารถทำการสกัดการรุกรานของเผ่าปีศาจได้อีกต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นกับหมู่บ้านโอดินของเราเพื่อนของเจ้า แม่ของเจ้าจะมีอะไรหลงเหลืออยู่จากหายนะที่จะเกิดขึ้นต่อหน้าเจ้า จากการที่หลงเฮ่าเฉินเป็นคนที่ฉลาด ดังนั้นร่างกายเขาจึงเกิดการสั่นสะท้านโดยไม่สามารถควบคุมได้และท่าทางของเขาก็ดูเหมือนโกรธแค้นอย่างมาก เมื่อชิงยู่มองมายังหลงเฮ่าเฉินสายตาเขาดูพอใจเป็นอย่างมาก เขาเห็นว่าโดยปกติแล้วเด็กน้อยนี้จะสามารถซึมซับสิ่งต่างๆนี้ด้วยความหนักแน่นของจิตใจ วันนี้ข้าจะสอนเจ้าเกี่ยวกับความรู้ทางประวัติศาสตร์เพียงเท่านี้จากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปข้าจะสอนเจ้าเกี่ยวกับต้นกำเนิดของหกวิหารศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ จากนั้นข้าก็จะสอนให้เจ้ามีความรู้เกี่ยวกับเผ่าปีศาจชนิดที่ว่า เจ้าสามารถไปแต่งหนังสือได้เลย หลังจากผ่านช่วงเช้ามาหลงเฮ่าเฉินก็ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่ชิงยู่สอนให้เมื่อเทียบกับอดีตอาจารย์ของเขาบันซ่าสิ่งที่อาจารย์คนใหม่นี้สอนนั้นมีความสมบูรณ์ครบถ้วนแตกต่างจากที่เคยได้รับรู้มาอย่างมาก เขาได้รับการสั่งสอนในทุกๆเรื่องบางครั้งก็เป็นความรู้ที่ตรงไปตรงมาแต่บางครั้งมันก็เป็นความรู้ที่ไร้ขีดจำกัดที่แตกต่างออกไปในตอนเช้านี้หลงเฮ่าเฉินก็ได้ค้นพบกว่าตนเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายจากอาจารย์ของเขาชิงยู่นี่เอง พรุ่งนี้เช้าข้าจะให้เจ้าทดสอบเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่ข้าได้สอนเจ้าในวันนี้เอาละในตอนนี้ไปกินข้าวหลังจากนี้เจ้ามีเวลาในการพักผ่อนครึ่งชั่วโมง หลังกล่าวจบชิงยู่ก็ดูเป็นปกติมากขึ้นและเขาก็เดินตรงไปยังโต๊ะอาหารในทันที มีคลื่นพลังความร้อนแผ่ออกมาจากฝ่ามือของชิงยู่ท่ามกลางความตกตะลึงของหลงเฮ่าเฉินที่ได้เห็นการที่ชิงยู่ใช้พลังทำให้อาหารอุ่นขึ้นมาด้วยคลื่นความร้อน ชามใบใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยข้าวจนแทบจะล้นออกมากและกับข้าวจานใหญ่อีก4อย่างโดย2อย่างเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์และอีก2อย่างเป็นอาหารประเภทผัก ด้วยฐานะทางครอบครัวของหลงเฮ่าเฉินที่ยากจนทำให้เขาไม่เคยได้กินอาหารที่ดีๆจากที่สังเกตเห็นหลงเฮ่าเฉินได้มองอาหารพวกนี้ด้วยสายตาที่ตื่นเต้น ชิงยู่หยิบตะเกียบออกมากินซะเมื่อเจ้ากินเสร็จ เจ้าจะมีเวลาไปพักผ่อนได้เล็กน้อย ทันใดนั้นหลงเฮ่าเฉินรีบไปยืนต่อหน้าชิงยู่และรีบทำการคุกเข่าลงต่อหน้าเขาทันทีทำให้เกิดเสียงดังพรับ เจ้าทำบ้าอะไรกันอย่าบอกข้านะว่าเจ้าไม่เคยรู้ว่าลูกผู้ชายมีทองอยู่ใต้หัวเข่า ดังนั้นเจ้าจะไปคุกเข่าต่อหน้าผู้อื่นได้ง่ายๆได้อย่างไรกันชิงยู่ตวาดขึ้นด้วยความโกรธ หลงเฮ่าเฉินก้มศีรษะลงและกล่าวด้วยเสียงที่สั่นว่าท่านอาจารย์ข้า อะไรกันข้า อยู่ได้อย่ามาทำตัวเป็นเด็กไปหน่อยเลยเจ้าต้องลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ข้าไม่ได้สั่งสอนให้เจ้าเป็นคนอ่อนแอไร้ประโยชน์เยี่ยงนี้นะ ชิงยู่กล่าวด้วยเสียงที่ฟังดูเข้มงวดมาก หลงเฮ่าเฉินพยักหน้าท่านอาจารย์ข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องเป็นไปได้ไหมว่าในทุกๆวันข้าจะกินให้น้อยลง และเมื่อวันที่ข้ากลับบ้านจะได้นำอาหารส่วนที่ข้าทานน้อยลงนั้นกลับไปให้ท่านแม่ของข้าท่านแม่ของข้ายังไม่เคยได้กินอาหารที่ดีแบบนี้เลย เมื่อได้ยินเช่นนี้ชิงยู่ก็ได้เปลี่ยนท่าทีจากที่ดูโกรธกลายเป็นมึนงงความโกรธที่มีมลายหายไปสิ้นและตอนนี้เขาดูเหมือนซึมลงเพราะว่าหลงเฮ่าเฉินยังคงก้มหน้าอยู่ทำให้เขาไม่สังเกตเห็นว่าอาจารย์คนใหม่ที่ลึกลับของเขานั้นสายตาทั้งคู่ทอประกายเช่นไร ชิงยู่ลุกขึ้นอย่างช้าๆและผลักประตูออกไปแต่ว่าเขายังกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าลุกขึ้นได้และกินข้าวซักข้าให้สัญญาว่าต่อไปหากว่าเจ้าสามารถฝึกฝนและผ่านการทดสอบต่างๆตามที่ข้าคาดหวังไว้ได้ข้าจะให้คนส่งอาหารเหล่านี้ไปให้แม่ของเจ้าในทุกๆวัน ขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์หลงเฮ่าเฉินรู้สึกปิติยินดีเขารีบหมุนเข่าของเขาไปยังประตูที่ชิงยู่เดินออกไป และทำการคำนับ3 ครั้งปังปัง ปังเสียงเขาโขกศีรษะดังขึ้น จากนั้นเขาก็ลุกและเริ่มการกินอาหารในมื้อนี้อย่างอร็ดอร่อย ชิงยู่ยื่นพิงที่ด้านหลังของประตูและมองไปยังท้องฟ้าเวลานี้คงมีเพียงเขาผู้เดียวที่ได้ยินคำพูดของเขาเองอ่อนน้อมซื่อสัตย์เมตตากล้าหาญความถูกต้องเสียสละมีเกียรติภาคเพียรความรักและยุติธรรมคุณสมบัติมาตรฐานของอัศวินมีข้อใดบ้างที่เจ้าขาดไปเจ้าช่างเหมาะสมที่จะเป็นอัศวินโดยกำเนิดจริงๆเมื่อเขากลับไปยังห้องพักหลงเฮ่าเฉินได้กินอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอาหารแต่ละชนิดได้ถูกแบ่งอย่างละครึ่งและวางไว้ตรงชามข้าวด้านหน้าที่นั่งของชิงยู่เมื่อหลงเฮ่าเฉินเห็นเขากลับมาก็รีบลุกขึ้นและทำความเคารพทันที ห้องตรงประตูถัดไปจะเป็นที่พักของเจ้าไปพักผ่อนได้ละข้าจะไปตามเจ้าเมื่อถึงเวลา ได้ครับหลงเฮ่าเฉินคิดว่าในความจริงแล้วอาจารย์ชิงยู่ก็เปรียบเสมือนของขวัญที่สวรรค์เบื้องบนประทานมาให้กับเขาจากนั้นเขาจึงเดินกลับไปพักผ่อนอย่างมีความสุข หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงชิงยู่ก็มาเรียกหลงเฮ่าเฉิน ในช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นนี้เจ้าจะต้องทำการฝึกฝนและนี่สำหรับเจ้า ชิงยู่ยื่นดาบไม้ไผ่ดีเขียวเข้มคู่หนึ่งให้กับหลงเฮ่าเฉิน ดาบไม้ไผ่ค่อนข้างเบามากเมื่อเปรียบเทียบกับดาบไม้ที่เขาเคยใช้และถึงแม้ว่าด้ามจับจะน้ำหนักเบาแต่ก็ยังสามารถจับได้ถนัดมือ ชิงยู่ทำการลากแขนของหลงเฮ่าเฉินและกระโดดไปยังยอดเขาและในไม่กี่อึดใจเขาก็นำหลงเฮ่าเฉินมายังสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ระหว่างทางไปยังยอดเขา ชิงยู่ชี้ไปยังก้อนหินขนาดใหญ่ด้านหน้าและกล่าวว่านี่คือรังของฝูงมดแห่งรัตติกาลในด้านในอาจจะมีจำนวนของฝูงมดแห่งความมืดเป็นล้านล้านตัว แม้ว่าพวกมันจะไม่ใช่สัตว์อสูรแต่ว่าพวกมันจะน่ากลัวและดุร้ายต่อเมื่อมีผู้บุกรุกเข้าไปในรังของมันอย่าลืมว่าให้ใช้ดาบไม้ไผ่ในการป้องกันตัวเองเท่านั้น ด้วยคำอธิบายที่เข้าใจกระชับเข้าใจง่ายเขาไม่ได้รอให้หลงเฮ่าเฉินตั้งตัวและทำความเข้าใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นชิงยู่ก็ทำการเตะเขาไปยังก้อนหินขนาดใหญ่และหลงเฮ่าเฉินก็ร้องด้วยความตกใจเมื่อเขาตกลงไปยังถ้ำที่มืดมิด ร่างของหลงเฮ่าเฉินตกไปยังบางสิ่งที่นิ่มแม้ว่าจะตกลงมาจากความสูงถึง5 เมตรก็ตามเขาก็ยังคงมีสติอยู่และไม่บาดเจ็บ ก้อนหินขนาดใหญ่ด้านบนถูกใช้ในการปิดทางเข้าออก จนกระทั่งชิงยู่ทำการเลื่อนมันเพื่อให้หลงเฮ่าเฉินเข้าไปในถ้ำได้และในตอนนี้ก็ถูกปิดอีกครั้งหนึ่งภายในถ้ำเขาสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้แบบเลือนลางในระยะไม่เกิน10 เมตรรอบตัวเท่านั้น ในขณะนี้เองเสียงเหมือนผึ้งร้องหึ่งๆก็ใกล้เข้ามาหลงเฮ่าเฉินสามารถรับรู้ได้จากสัมผัสรอบๆตัวของเขาซึ่งมาจากทุกทิศทางในที่นี้เขาเข้าใจได้ทันทีว่าทำไมอาจารย์ชิงยู่ถึงได้ดาบไม้ไผ่คู่กับเขา อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากวิหารแห่งโอดินมันมีเพียงทักษะการใช้ดาบในการตัดสับและแทงก่อนนี้เขาไม่สามารถจินตนาการเกี่ยวกับฝูงมดแห่งรัตติกาลว่าจะมีความบ้าคลั่งเพียงใดแต่ในตอนนี้ร่างกายของเขาก็ได้พบกับการโดนกัดและต่อยจำนวนมากจากพวกมัน ความเจ็บปวดที่รุนแรงกระจายไปทั่วทั้งร่างของเขาทำให้หลงเฮ่าเฉินส่งเสียงร้องอย่างน่าสงสารและดาบไม้ไผ่ในมือก็ฟาดฟัดไปทั่วในทันที นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในวิธีการฝึกฝนเท่านั้น ข้ายังจะมีบททดสอบสำหรับเจ้าอีก ถ้าหากว่าเจ้าไม่สามารถทดความเจ็บปวดนี้ได้ก็เตรียมเก็บของกลับไปในวันพรุ่งนี้ได้เลย เสียงของชิงยู่ดังไปยังหูของหลงเฮ่าเฉินทำให้เขาตกใจและเสียความมั่นใจ แต่ว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขานั้นยิ่งส่งผลกระทบมากกว่าคำพูดเหล่านี้เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่นั้นไม่สามารถช่วยหยุดยั้งการกัดของฝูงมดแห่งรัตติกาลนี้ได้แม้แต่น้อยและดาบไม้ไผ่ในมือของเขาก็ยังคงถูกฟาดไปยังจุดต่างๆทั่วร่างกายของเขา ข้าจะต้องไม่ยอมแพ้การฝึกนี้ ในขณะที่เจ้าไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดๆแต่เจ้าสูญเสียแค่สัมผัสในการมองเห็นเท่านั้น เจ้ายังมีสัมผัสของการได้ยินสัมผัสความรู้สึกและสัมผัสของการลิ้มรสจงใช้ทักษะทุกๆอย่างที่เจ้ามีในการรับรู้สิ่งต่างๆรอบๆตัวเจ้า จบตอน ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังด้วยนะครับจะกลับมาทำคลิปเรื่อย ฮ่าฮ่า